และวันนี้อยู่กับรายการ What the Car ของเด็ดติดรถอีกเช่นเดิมค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปดูวิธีการติดตั้งฟิล์มและก็ลอกฟิล์ม ซึ่งฟิล์มที่เราจะติดตั้งในวันนี้นะคะ เป็นฟิล์ม Suncool รุ่น Nano Ceramic Black ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ วิธีการลอกฟิล์ม ใช้ใบมีดสแตนเลสลอกฟิล์ม โดยเริ่มลอกจากมุมนะคะ จากนั้นดึงบริเวณมุมของฟิล์มที่ได้เปิดมุมไว้แล้ว ค่อยๆดึงฟิล์มออกมาค่ะ ข้อควรระวังในขั้นตอนนี้ อย่าลอกฟิล์มออกมาแรงๆ เพราะจะทำให้มีคราบกาวติดบนกระจกรถค่ะ การทำความสะอาดกระจกครั้งที่ 1 ผสมแชมพูและน้ำเปล่าลงในกระบอกฉีดน้ำ ใช้กระบอกฉีดน้ำฉีดให้ทั่วบริเวณกระจกภายใน ส่วนการทำความสะอาดกระจกครั้งที่ 2 ใช้ใบมีดสแตนเลสขูดกาวและเศษฝุ่นที่ติดอยู่บริเวณกระจกออกให้หมด จากนั้นใช้ทิชชู่หรือผ้าสะอาดเช็ดคราบน้ำยาแชมพูและเศษกาวออกค่ะ อีกหนึ่งข้อควรระวังนะคะ ต้องใช้ผ้ารองบริเวณคอนโซลด้านหน้า และแผงลำโพงด้านหลังค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้าไปในชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆ และทำให้เกิดความเสียหายได้ วิธีการติดตั้งฟิล์ม เช็ดกระจกให้สะอาดนะคะ ด้วยน้ำยาเช็ดกระจกเพื่อติดได้ง่ายมากขึ้น ทำการฉีดน้ำยาก่อนการติดฟิล์ม แล้วลอกกระดาษด้านหลังออกค่ะ หรือที่เรียกว่าแผ่น liner เมื่อลอกแผ่น liner ออก ให้ฉีดน้ำยาติดฟิล์มลงบนฝั่งที่มีกาวให้ทั่วทั้งแผ่นเลยนะคะ เทคนิคนี้จะช่วยให้ฟิล์มติดกับกระจกได้ง่ายขึ้น แล้วก็เลื่อนได้ง่ายขึ้นค่ะ แปะฟิล์มกรองแสงลงบนกระจกแล้วฉีดน้ำลงบนแผ่นฟิล์มให้ทั่วอีกครั้งนะคะ จากนั้นใช้ยางรีดน้ำที่อยู่บริเวณฟิล์มออกให้หมดค่ะ โดยรีดจากบนสุดลงมาล่างสุด หรือจะรีดจากซ้ายไปขวาก็แล้วแต่เราถนัดนะคะ สุดท้ายเป็นการเก็บรายละเอียดให้ใช้กระดาษทิชชู่พับ2ทบค่ะ จากนั้นหุ้มปลายเกียงแล้วรีดน้ำตามขอบกระจกเพื่อทำให้ฟิล์มแห้งเร็วขึ้นค่ะ สำหรับท่านไหนที่สนใจฟิล์มนาโนเซรามิกแบ็กนะคะ สามารถติดต่อไปได้ที่เพจ Suncool ฟิล์มรถยนต์และอาคารค่ะ